ลูกค้าเราไม่ใช่ว่าเรายัดไส้
พี่ตีมันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี้มันปนมาลังหนึ่งประมาณยี่สิบลูกถึงไหม
มีสองชั้นนะพี่
สองชั้น
ใช่
เอาสวยโปะมา
ใช่ มีสองชั้นเลยอ่ะ แบบง่ายๆเลยนะ
เนี่ยเสียเบอร์หนึ่งนะมันปนลายมาเนี่ย
เนี่ยพี่มาดูนี่ก็ได้เนี่ยเวลาเปิดเอาง่ายๆเลยเนี่ย เป็นประมาณไหนเราจะได้เห็นด้วย
เนี่ยดูที่เรายังไม่ทำ
ถ้ารังไหนสวยก็สวยไปแต่เนี่ย มันก็จะติดขึ้นมา บางรังก็เยอะบางรังก็น้อย
อืมเป็นรัง
เนี่ย นี่ก็กะไม่ได้แต่ว่ายืนพื้นอ่ะมันติดมันติดลายเยอะ หน่อยนึง
พี่นุชคนดูดิ
อืม
ได้ส่งไปให้เขา